สวัสดีค่ะ พบกันในป่าเห็ดนะคะ วันเสาร์ค่ะเที่ยงเที่ยง คลิปนี้มาสำรวจป่าเห็ดขาส้มนะคะ มาถึงก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะ เพราะว่าเห็ดขาส้มของเราโตแล้ว แล้วก็รอให้เรามาเก็บอยู่นั่นเองค่ะ เขาโตเต็มที่กำลังสวยค่ะ มีวายไปแล้ว เป็นบางดอกนะ อย่างเช่นอันนี้ อันนี้เน่าแล้ว แต่ว่าดอกข้างๆอ่ะกำลังสวย อันนี้ อันนี้กำลังสวยค่ะ โตเต็มที่นะ นี่ค่ะ ถอนกองนะ เดี๋ยวตัดขาทีเดียว เห็ดขาส้มค่ะ ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า Rödgul trumpetsvamp Rödgul ก็คือสีโอรสหรือสีส้มโอรสนั่นเองนะ Trumpet แปลว่าแตร Svamp ก็แปลว่าเห็ด Rödgul trumpetsvamp ก็แปลว่าเห็ดแตรส้มหรือแตรโอรสนั่นเองนะ ถ้าแปลตรงๆเลยนะ ตามชื่อภาษาสวีเดนแปลตรงๆก็จะได้ชื่อออกมาว่า เห็ดแตรส้มโอรสนั่นเอง กอนี้เริ่มแห้ง นี่เราเป็นเจ้าแรกอีกแล้ว อุ้ยเน่า อันนี้ อันนี้เน่าค่ะ เห็นไหม อ่อนปวกเปียกเลย นี่เขาเป็นเห็ดที่มีความเปราะมากๆค่ะ เวลาเก็บจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ เป็นพิเศษค่ะ ไม่เหมือนเห็ดดำนะ เห็ดดำเขาจะมั่นคงกว่าค่ะ เห็ดดำไม่ค่อยแตก แต่ว่าขาส้มเนี่ยเขาจะชอบแตกค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาถอนก็ต้องระมัดระวังค่ะ ถอนอย่างเบามือ ไม่ให้มีสิ่งกีดขวางนะ คือจังหวะดึงเนี่ยต้องห้าม ห้ามมีสิ่งกีดขวาง ไม่งั้นเขาก็จะแตกค่ะ วันเสาร์ค่ะวันนี้ เที่ยงเที่ยงนะ ก็ ตัดต่อคลิปวิดีโออัปโหลดคลิปวิดีโอเสร็จแล้วก็ ออกมาเก็บเห็ดค่ะ ช่วงซัมเมอร์ก็จะเป็นช่วงที่คนสวีเดน มีความสุขกับการ ออกนอกบ้านนะ เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงเวลาสั้นๆเนาะ เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ทุกคนก็จะต้อง รีบ รีบออกนอกบ้านค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพอหน้าหนาวมา มันก็จะ ต้องอยู่ในบ้านไปอีกนานนะช่วง ช่วงฤดูหนาวหรือหน้าหนาวเนี่ยมัน มันยาวนานค่ะมันยาวนาน มันยาวนาน ไม่ค่อยมีแดดแล้วก็หนาวเย็น ช่วงนี้ก็จะเป็นโอ้โหเป็นช่วงที่แบบ คนสวีเดนก็แบบ มีความสุขกับการออกมา ดื่มด่ำกับธรรมชาติเนาะ ที่จริงมันมีเยอะอยู่นะแต่ว่า บางส่วนที่ บางส่วนที่มันอยู่ ขึ้นไปบนบกหน่อยนึงมันจะแห้งค่ะ มันจะแห้ง อุ้ยเดี๋ยว <laughs> กองไว้ตรงนี้ แล้วก็ เลาะหาค่ะเลาะหา เลาะหานิดนึง ตรงไหนมีความชื้น เขาก็จะสดตรงไหนไม่มีความชื้น ตรงไหนเริ่มแห้งดินเริ่มแห้งเห็ดเขาก็จะจะแห้งตามค่ะ อันนี้เริ่มแห้ง แต่ว่ายังแต่งได้อยู่ อาจจะต้องตัดริมออกนิดหน่อย แห้งๆแบบนี้ก็ อุ๊ย เสียการทรงตัวก็ไปตากได้เลย ตากแป๊บเดียวแห้งเลย โอ้แห้งไปเยอะเลยคือแบบแห้งแล้วก็ดำเป็นตอตะโกไปก็เยอะค่ะ ก็เลือกเก็บเอาเนาะ เลือกเก็บเอา เอ๊ะไปกองรวมกันดีไหมจะได้เป็นกองเดียว มันก็ไม่ได้เยอะมาก หมดไหมหมดไหม เออหมดค่ะหมด เห็ดขาส้มก็จะขึ้นในที่ชื้นแฉะ ในที่ชื้นแฉะมีน้ำขัง ป่ารก โดยมากป่าก็จะรกค่ะ หานิดนึง เดินหานิดนึง โอ้ย ตรงนี้อีกนิดนึง นี่ค่ะ มีอีกไหมเอ่ยกลุ่มนี้ โอ้ตรงนี้แห้ง แห้งค่ะนี่เห็นไหมเริ่มแห้ง โอ้อันนี้เพิ่งเกิดมา อยู่ในรู นี่ นี่ค่ะ เห็ดขาส้ม สวีเดน Rödgul trumpetsvamp เห็ด แตรโอรสหรือแตรส้มโอรสนะ เห็ดขาส้มเขาค่อนข้างสะอาดค่ะบริเวณนี้ เนื่องจากว่ามันขึ้นบนหญ้ามอส หญ้ามอสก็สะอาด แต่ถ้าตรงไหนขึ้นจากดินโดยตรงนะ ดินดำส่วนมากก็จะเป็นดินดำนะถ้าเป็นดินเนี่ย เขาก็จะเปื้อนดิน ตรงนี้ถือว่าสะอาดมากค่ะ แล้วก็ถือว่าโชคดีมากเลย บริเวณนี้ มาไม่ทันหลายปีแล้ว มันเป็นป่าที่มีคนรู้จักเยอะค่ะมีคนมาเยอะทุกๆปีที่ไม่แล้งเนี่ยคนก็จะมา เก็บกันแบบว่าเยอะมาก มีรอยคนเก็บเยอะมากแต่ว่าปีเนี้ย พอมันแล้งอ่ะ คนก็ไม่คิดว่ามันจะมีเห็ดคนก็ไม่มาค่ะ มันก็เลยถึงเรานั่นเองนะเห็ดกลุ่มนี้ วันนี้ก็ชิวๆอีกแล้วนะ เก็บเห็ดชิวๆอันนี้ตัดริมหมวกนิดนึงเพราะว่าตรงริมหมวกมันออก สีดำค่ะเป็นสีดำๆไม่แน่ใจว่ามันเริ่มเน่าหรือเปล่านะ มันแห้งด้วยเน่าด้วยอย่างเงี้ย ดูไม่ค่อยออกก็ตัดทิ้งไปเลยก็ดีค่ะ เมื่อกี้ดอกนี้ลืมตัดริม ลืมแต่งริม เรียบร้อยค่ะ กลุ่มแรกแหกมัน อืม ขาส้ม เจอเห็ดปลวก ครอบครัวเห็ดปลวก เออ เอาลูกมา ดอกนี้ล่ะ ดอกนี้ก็โออยู่ ดอกนี้ล่ะ ก็โออยู่ค่ะ ได้ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย แม่หนึ่งลูกสอง คุณแม่ลูกสอง เดี๋ยวเราจะไปดูสิ คุณพ่ออยู่ไหนเนี่ย คุณพ่ออยู่นี่ แก่แล้ว พ่อแก่แล้ว นี่ค่ะ ดอกนี้ให้อยู่ในป่า เป็นเชื้อเป็นพันธุ์ เอามาสามดอก อันนี้ก็คือเห็ดปลวกนะ ริมควีบลิง อร่อยมากค่ะ เห็ดปลวกนี่ เป็นหนึ่งในเห็ดสวีเดนที่รสชาติเหมือนเห็ดไทยที่สุดก็ว่าได้ค่ะ อร่อยด้วย เห็ดขาวค่ะทุกคน เดี๋ยวดูใต้หมวกนิดนึงนะ แบบมีหนามค่ะ ทักสวัม อันนี้คนสวีเดนก็นิยมนะ นิยมรับซื้อค่ะ อ่อนๆแบบนี้อร่อย นี่ อ่อนๆเลยซ่องดอกค่ะ อันนี้ก็คือทักสวัมนะ เห็ดหนามค่ะ หนามนุ่มนะ กินได้ เห็นไหม มันหลุดง่ายค่ะ เห็นไหม ตรงนี้ล่ะ เริ่มแห้ง ว้า แห้งเกิน แห้งเกินค่ะ เอาดอกนี้มาก่อน ดอกนี้มา ดอกเดียวพอ แห้งเกินก็เก็บไม่สนุกนะ เอาดอกอ่อนสุด ตากแป๊บเดียวแห้งเลยรุ่นนี้ เห็ดมะนาวค่ะทุกคน นี่ คิดว่าเป็นเห็ดมะนาวนี่แหละ มันเพิ่ง มันเพิ่งมา ยังเล็กอยู่ อืม ใช่ เห็ดมะนาว นี่ค่ะ เขาจะมีเมือกนะ มีเยื่อเมือกเนี่ยหุ้มอยู่ ทั้งดอกทั้งขา อืม แล้วก็ที่โคนขาเนี่ย จะเป็นสีเหลืองมะนาวค่ะ สีมะนาวเหลืองอ่ะ จะต้องลอกเอาเมือกมันออก แล้วก็จะต้องใส่แยกค่ะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวสีเขาจะตกใส่เห็ดตัวอื่นนะ นี่เห็นไหม เมือกเนี่ยเราก็จะลอกเมือกออก อร่อยมากค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวนิดๆ เขาก็เลยเรียกมันว่าเห็ดมะนาว นี่ Citronslemskivling นะ ชื่อของเห็ดมะนาวภาษาสวีเดน Citronslemskivling เห็ดขาวงามๆอ่อนๆอีกแล้ว เหมือนเขาเพิ่งจะมานะ เหมือนเขาเพิ่งมา เห็ดขาว เดี๋ยวถ้าถ้าได้เยอะนะ ถ้าสมมติว่าได้เยอะเนี่ย ก็จะ เอาไปขายค่ะ ถ้าได้เยอะจะเอาไปขาย เพราะว่าเขารับซื้ออยู่ นี่ก็คือ น้ำขาวนะ ทักสวม นี่ นี่ค่ะ นี่ อืม อ่อนๆเลยค่ะรุ่นนี้ หนามยังสั้นอยู่เลยเห็นไหม รุ่นนี้ไม่ต้องขูดเลยค่ะ เพราะว่ามันสั้นมาก เห็ดขาวอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเห็ดแกะนะ เดี๋ยวดูดีๆก่อน เออใช่ ไม่มีหนามใต้หมวก อันนี้เห็ดแกะค่ะ โฟร์ทิกะ โฟร์แปลว่าแกะ โฟทิกะ เห็ดแกะ เห็ดแกะค่ะ เห็ดแกะ อ่อนๆเลย นี่ เขาเพิ่งขึ้นนะ เห็ดแกะ เพิ่งจะขึ้น ต้องเก็บดอกอ่อนๆนะคะ ถ้าเขาเริ่มแก่เนี่ย เขาจะเฟื่อนค่ะ เขาจะขม เขาจะเฟื่อน ไม่อร่อยละ เห็ดหนาม เห็ดแกะเนี่ย ต้องเก็บดอกอ่อนๆค่ะ เห็ดหนามไม่เท่าไหร่ แต่เห็ดแกะเนี่ยสำคัญมาก ต้องอ่อน อ่ะ อัปเดตตะกร้านิดนึง ตะกร้านั้นเหมือนเดิม ตะกร้านี้ ก็มีเห็ดมะนาว เออ ตะกร้านี้มีเห็ดมะนาวหนึ่งดอก เดี๋ยวเราจะเอาตะกร้าซ้อนกัน แล้วก็จะย้ายป่าค่ะ ถึงถนนพอดีเลย เดี๋ยวย้ายป่าค่ะ ป่านี้ไม่มีเห็ด ไม่มีเห็ดค่ะ ได้มานิดเดียว แต่มันก็ไม่แปลกนะ พูดถึงว่า มันแล้งอะ แล้งมากๆเลย ฝนเพิ่งมาเมื่อคืน เครมล่าค่ะ รุ่นนี้สีเขียวนะ ไม่แน่ใจว่าที่ภาษาไทยเขาเรียกเห็ดไข่หรือเปล่านะ อร่อยค่ะรุ่นนี้ จริงๆมันก็อร่อยทุกรุ่นนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปด้วยนะ รุ่นนี้เห็ดพิษนะคะ เห็ดพิษแดง เริดฟลูกสวัม กินไม่ได้นะคะ แต่สวยมากเลย ถ่ายชมเฉยๆนะคะ ไม่เก็บค่ะ เห็ดพิษ เจอหมวกส้มขาลาย นี่ค่ะ อ่อนๆเลย ตอนนี้เรามาอยู่ในป่าใหม่แล้วนะ แก่ แก่มากๆอ่ะ แล้วก็โดนกินด้วย โดนกินรอบหมวกค่ะนี่ ดอกนี้เพิ่งหวานนะคะ โดนกินจนพรุนเลยค่ะ แก่พอกันดอกนี้ แห้งด้วย ดอกที่สอง โอ้เพิ่งขึ้นมาค่ะนี่ อ่อนมากอะ่ะ ยังไม่หมดค่ะ อีกสองดอก เริ่มมาแล้วนะ เห็ดผึ้ง อุ้ย อันนี้หมวกนุ่ม หมวกนุ่ม หมวกส้มขาลาย หมวกนุ่มไม่เอา นี่ต้องรุ่นนี้ ตบและแข็งโป๊กเนี่ย ต้องรุ่นนี้ หืม อวบมากดอกนี้ อัปเดตตะกร้านิดนึงนะ วันนี้ เห็ดรวมค่ะ นี่ หลากหลายเลย มีเห็ดขาว เห็ดปลวก เห็ดผึ้ง ผึ้งหมวกส้มขาลายนะ แล้วก็เห็ดขาส้มค่ะ ตอนนี้เราหาเก็บอยู่ข้างทางนะ รู้สึกว่าหมวกส้มขาลายเขาจะขึ้นตามข้างทางค่ะ โห ดอกนี้ใกล้มากเลย ใกล้มากเลยค่ะ ถนนอยู่นี่ สรุปผลงานค่ะ เดี๋ยวจะกลับบ้านละ เห็ดรวมนะคะวันนี้ มีเห็ดขาส้มเนาะแรกสุดนะฮะขาส้มก็คือรุ่นนี้ แล้วก็ต่อมาก็เห็ดปลวกนะ ก็รุ่นนี้ อันนี้ป่าเดียวกันนะ เสร็จแล้วก็เห็ดขาวนะ ขาวก็จะมีอยู่สองรุ่นค่ะ มีหนามกับไม่มีหนามนะ รุ่นนี้มีหนาม รุ่นนี้ไม่มีหนาม แล้วก็ แล้วก็เห็ดสุดท้ายที่ได้ในวันนี้ก็คือ หมวกส้มขาลายค่ะ ก็จัดอยู่ในประเภทเดียวกันกลุ่มเดียวกันกับเห็ดผึ้งนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ วันนี้เห็ดรวม ไม่เยอะนะคะ แต่ก็ตื่นเต้นทุกดอกที่เจอค่ะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะคะ เวลาขณะนี้ที่สวีเดนประมาณ สี่โมงยี่สิบห้านาทีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจ ทุกเม้นท์ทุกไลค์ ทุกวิวนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทำรวมนะ ทำรวมค่ะ ทำรวม ทำให้สุก เก็บไปกินเองนะคะ เดี๋ยวน้ำเดือดเราจะใส่เห็ดนะ ต้มน้ำแล้วนะ ตอนนี้เราก็หั่นเห็ดรอเลยค่ะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดก็ใส่เห็ดลงไป ต้มให้สุก แล้วก็ ล้างให้สะอาดน็อกน้ำเย็นนะ ล้างน็อกน้ำเย็นค่ะ ล้างให้สะอาด แล้วก็เอา เก็บในตู้เย็นหรือตู้แช่แข็งก็ได้นะคะ เอ้า โทรศัพท์ดังแป๊บนึงค่ะ เห็ดนี่เก็บไว้ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเยอะเกินนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวพอเลยฤดูกาลของมันเนี่ย มันก็คือไม่มีอะไรเก็บจริงๆ พอหมดฤดูกาลก็ไม่มีอะไรเก็บจริงๆ ถึงช่วงนั้น เราก็จะนึกถึงเห็ดที่เราเก็บ แช่ไว้ในช่องแช่แข็งนะคะ ก็จะได้มีกินแล้วก็ ก็มีเพื่อนๆที่ไม่เก็บ แล้วก็แบ่งปันกันในยามที่มันไม่มีเห็ดจะกินเนาะ ใน ใน ในยามนอกฤดูกาลแล้วอยากกินเห็ดก็ ก็แบ่งปันเพื่อนฝูงกัน เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาไป ล้างให้สะอาดนะ ด้วยน้ำเย็นค่ะ